มีงานคาวบอยที่นครสวรรค์นะครับ ตามคุณฌอนไป คุณฌอนไปอยู่ตรงไหนนะ เอ๊ะ เอาเฮ้ย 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 อยู่ในนี้เหรอ โอ้โห ดูผ่านช่องนี้คุณฌอน คุณฌอนรู้สึกยังไงมั่งนี่ มองผ่านช่องไปรู้สึกไงมั่งครับ เนี่ย เป็นไงมั่ง โอ้โห วิวสวยมาก วิวสวยมาก คุณฌอนอยู่กับใคร
หันไปทางนู้น
พี่บักเก็ตไง คนสวยของเรา ดูวิวข้างนอกสิ สวยมากเลย งานใหญ่มากๆ เลย
จุดถ่ายภาพนะคะ ไว้สำหรับ
ว้าว พระอาทิตย์กำลังตกนะครับ
มากมายนะคะ เลือกได้เลยว่าจะ